หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า งานช่าง เรื่อง การประกอบโคมไฟ อ่านหนังสือ เรียนกันในครั้งที่ สาม นะครับ วิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สอนโดยคุณครูพัทธนันท์ จิตต์อำไพ ในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของโคมไฟอ่านหนังสือ โคมไฟอ่านหนังสือนะครับ มีไว้สำหรับช่วยให้แสงสว่างพอเหมาะ ในการอ่านหนังสือ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นในยามกลางคืน การเลือกโคมไฟอ่านหนังสือ ถ้าใช้ระดับแสงไฟที่ไม่เพียงพอ มืดหรือสว่างจ้าเกินไปนะครับ ก็จะทำให้การอ่านสะดุด รู้สึกไม่สบายตา และโคมไฟนะครับ ยังสามารถเป็นของตกแต่งบ้านอีกประเภทหนึ่ง ที่นอกจากให้แสงสว่างภายในบ้าน ในห้องทำงาน หรือให้แสงสว่างภายในบริเวณบ้านแล้ว การเลือกประเภทและรูปแบบของโคมไฟ ยังเพิ่มความสวยงาม ทำให้บ้านโดดเด่น บ่งบอกรสนิยมของเจ้าของบ้านได้เป็นอย่างดี ประโยชน์ของโคมไฟและโคมไฟสำคัญอย่างไร เรามาดูกันนะครับว่าเราจะประดิษฐ์โคมไฟกันนะครับ เพื่อประโยชน์อะไรนะครับ โคมไฟและประโยชน์ของโคมไฟนะครับ โคมไฟเป็นวัสดุ หรือเครื่องให้แสงสว่าง ที่มีหลากหลายรูปแบบและหลากหลายประเภทนะครับ ซึ่งแต่ละประเภทเหมาะกับการใช้งานที่แตกต่างกันไป สำหรับประโยชน์ของโคมไฟหลักๆก็มีดังนี้ หนึ่ง ช่วยอำนวยความสะดวก เพราะแสงของโคมไฟ ทำให้มีแสงสว่างในบริเวณที่ติดตั้งมากเพียงพอ สอง โคมไฟหลอด แอล อี ดี ช่วยประหยัดไฟและก็ประหยัดค่าใช้จ่าย สาม โคมไฟเป็นของตกแต่งบ้านและเหมาะกับการออกแบบอินทีเรีย เพราะรูปทรงสวยงามและมีเอกลักษณ์นะครับ อยู่ในตัว ในที่นี้การที่เราประดิษฐ์โคมไฟไว้ใช้นะครับ ก็เป็นการประหยัด มีของไว้ใช้ส่วนตัวนะครับ ในห้องนอนเพื่อให้เกิดแสงสว่าง มองเห็นสิ่งต่างๆ หรืออาจจะไว้ใช้อ่านหนังสือนะครับ ใกล้ๆตัว จะได้ไม่ต้องเปิดไฟนีออนกลางห้องนะครับ สี่ แสงสว่างจากโคมไฟหลากหลาย ประเภทก็ให้ความสวยงาม และให้แสงสว่างที่แตกต่างกัน ทำให้เหมาะกับการเลือกใช้งานที่หลากหลาย ห้า โคมไฟบางรูปแบบสามารถนำมาประยุกต์เป็นของประดับตกแต่งบ้านให้สวยงามได้ เช่น โคมไฟติดเสารั้ว โคมไฟติดผนังนอกบ้าน หรือโคมไฟระเบียงบ้าน หก โคมไฟนอกจากจะให้แสงสว่าง ยังใช้ประดับสวนที่อยู่ภายในบริเวณบ้าน ทำให้บ้านและสวนดูสวยงามมากยิ่งขึ้นโคมไฟอ่านหนังสือนะครับ ควรวางอยู่ตรงตำแหน่งใด ควรวางอยู่มุมซ้ายของหัวโต๊ะ เพื่อไม่ให้แสงตกกระทบมาแยงสายตา และเป็นการลบเงาที่เกิดขึ้นระหว่างอ่านหรือเขียนหนังสือ ด้วยการจัดวาง ควรวางในตำแหน่งที่ให้แสงเข้าทางด้านข้างซ้ายมือนะครับ จะช่วยให้อ่านหนังสือได้สบายตาและนานยิ่งขึ้นวันนี้ครูก็จะนำเสนอนะครับ การที่เราจะประดิษฐ์โคมไฟไว้ใช้กันเอง โคมไฟจากขวดน้ำดื่ม โคมไฟจากขวดน้ำดื่ม ดี ไอ วาย นะครับ ขวดน้ำดื่มพลาสติกธรรมดาธรรมดา เราสามารถนะครับนำมาประดิษฐ์ด้วยกระบวนการรีไซเคิลนะครับ เพื่อนำกลับมาใช้ได้ใหม่ จากเศษวัสดุที่เหลือใช้ หรือถ้าเราทิ้งไปนะครับ เศษวัสดุนั้นก็กลายเป็นขยะ แต่เมื่อเรานำกลับมาใช้งาน กลับมาทำเป็นของใช้หรือของตกแต่ง ด้วยการใช้ความคิดสร้างสรรค์ เราก็สามารถมีของใช้หรือของตกแต่งที่สามารถทำขึ้นเองได้ ซึ่งตรงนี้นะครับครูก็จะนำเสนอในเรื่องของการทำโคมไฟ อีกทั้งโคมไฟที่เราทำนั้นนะครับ ก็ยังสามารถนำมาตกแต่งภายในห้องในบ้าน เพื่อให้แสงสว่างและความสวยงาม ซึ่งวัสดุที่เหลือใช้ภายในบ้านนี้นะครับ เรานำมาเป็นของรีไซเคิล ประดิษฐ์เป็นของใช้และของตกแต่งดังที่ได้กล่าวไปได้ด้วยตนเองรับชมสื่อการสอนเสริมนะครับ ในเรื่องของการประดิษฐ์โคมไฟ ดี ไอ วาย ที่ครูนำมาให้นักเรียนได้ดูกัน หลังจากนั้นนะครับ กลับมาพบกับครูในช่วงของการสรุปกันนะครับสวัสดีนะครับนักเรียนในช่วงนี้กลับมาพบกับครูในช่วงของสรุปบทเรียนกันนะครับ จากสื่อที่นักเรียนได้เรียนกันไปนะครับ เราก็เรียนกันในเรื่องของการประกอบนะครับ โคมไฟสำหรับอ่านหนังสือ ซึ่งตรงนี้นะครับ นอกจากเราจะทำโคมไฟมาไว้ใช้ส่วนตัวภายในห้องนะครับสำหรับอ่านหนังสือแล้วเนี่ย ประโยชน์ของโคมไฟนะครับก็คือให้แสงสว่าง ก็อาจจะใช้ในส่วนต่างๆของบ้านได้นะครับ ถ้านักเรียนทำเพิ่มเติม เช่น อาจจะเอามาไว้นะครับ ภายในบ้าน อาจจะไว้ภายนอกบ้านนะครับ ให้เอ่อเกิดแสงสว่างนะครับ บริเวณสวนด้านข้างบ้าน รั้ว หรือบริเวณทางเดินเข้าบ้านอะไรก็ตามที่นักเรียนต้องการนะครับ ซึ่งเอ่อในการทำนี้นะครับ ถ้านักเรียนเอ่อได้ใช้เศษวัสดุนะครับ ตามที่ครูได้นักเรียนได้ดูสื่อกันไปเนี่ย มันก็จะเกิดประโยชน์ตรงที่เราสามารถนำเอาเศษวัสดุที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยนะครับ กลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ไม่กลายเป็นขยะด้วยกระบวนการรีไซเคิลเพื่อนำมาประดิษฐ์นะครับ เป็นของใช้เอ่ย เป็นของตกแต่งเอ่ยนะครับ ในครั้งนี้ก็คือเป็นการทำด้วยการประดิษฐ์เป็นโคมไฟ ซึ่งตรงนี้ครูก็เพิ่มเติมแค่ว่าถ้านักเรียนจะต้องใช้การพ่วงต่อนะครับ ตัวหลอดไฟฟ้านะครับ ก็ต้องขอให้ท่านผู้ปกครองช่วยนะ เพราะว่าครูคิดว่านักเรียนไม่น่าที่จะยังทำได้อยู่หรือจะทำได้ด้วยตนเองก็ควรจะต้องมีผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองนะครับ อยู่ดูควบคุมนะครับ เพื่อความปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ และครูก็หวังว่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ที่นักเรียนได้ความคิดสร้างสรรค์อย่างหนึ่งว่าเราก็สามารถที่จะประดิษฐ์ของไว้ใช้เองได้นะครับ และเราจะได้เกิดความภาคภูมิใจนะครับ ในสิ่งที่เราก็สามารถทำได้ด้วยตนเองด้วยนะครับ การเรียนในครั้งนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ กลับมาพบกับครูได้ใหม่นะครับ ในการเรียนในครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ นักเรียนที่น่ารักของครูทุกๆคน